ทางนั้นทุกอย่างยังโอเคใช่ไหม
ฉันตรวจดูที่สนามบินโคโลราโดแล้ว ไม่มีอะไรอยู่ในเรดาร์
ดี ผมใกล้แล้วล่ะ
Raiden
คิดถึงเรื่องในวันวานงั้นเหรอ
ฉันได้ทำการวิเคราะห์ท่าทางและการกระทำของเขาแล้ว แต่ฉันไม่สามารถเข้าถึงความคิดของเขาได้เลย
แหมแปลกใจที่เจอนายที่นี่นะ
แกรู้ว่าฉันจะมา แต่ว่าฉันต้องขอขอบคุณแกที่ไม่ได้ฆ่าคนในศูนย์นั่น
<laughs> ไม่นึกว่าจะพูดนะเนี่ย
แต่ในฐานะนักฆ่า แกทำงานได้ห่วยแตกมาก
สงครามมันก็คือผลประโยชน์
นั่นสินะ เพราะแกเองก็คงจะได้ผลประโยชน์ร่วมกับพวกเวอร์มาแชลใช่ไหมล่ะ
ฉันไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินแจ็ค ฉันพูดถึงอุดมคติ
ว่าไงนะ
เฮ้ย ช่างมันเถอะ ฉันว่าพวกเราพูดเรื่องไร้สาระมามากพอแล้วล่ะ ได้เวลามาตัดสินเรื่องราวของพวกเรา มาทำให้มันจบ
ฉันไม่สนว่าใครจะคิดยังไง และฉันก็มีเหตุผลมากพอที่จะฆ่าแก
ฮะ อ๋อเหรอ <laughs> ถ้าอย่างนั้นก็ดี ใช่ มันต้องเป็นอย่างนั้น
จะสู้กันจริงๆอย่างนั้นเหรอ
ถอยออกไปซะ
นี่เป็นศึกระหว่างเรา
และจะจบที่นี่
โอเค เอาละนะ เฮ้ยเจ้า เจ้า เฮ้ยไอ้มือสมัครเล่นเฮ้ย ราตรีสวัสดิ์ เออ มันจบแล้ว เออ
หมดเวลาเล่นแล้ว
เออ
เขาตายแล้ว
เขาแทบจะไม่ถูกดัดแปลงไปไซบอร์กเลยด้วยซ้ำ
ผลลัพธ์ที่ออกมาควรจะเป็นแบบนี้เหรอ หลักฐานพิสูจน์ไม่ได้
ฉันว่า เอ ไอ ก็ไม่ได้รู้ไปซะทุกเรื่องหรอกนะ
มีแนวโน้มว่าจะไม่มีคำตอบไหนที่ถูกต้อง สิ่งที่ฉันเจอคือความขัดแย้งด้านอุดมคติของตนเอง และบรรทัดฐานที่ต่างกัน ฉันไม่ได้ถูกตั้งโปรแกรมมาด้วยข้อมูลความคิดเหล่านั้น
งั้นนายคงต้องหาคำตอบนั้นด้วยตัวเองแล้วล่ะ ไอ ดี ล็อก
นี่คือ วี ที เซเว่น ดาบความถี่สูง เป็นดาบที่ถูกพัฒนาประสิทธิภาพมาอย่างดีเมื่อเทียบกับรุ่นต้นแบบที่มีอยู่ตอนนี้ ในไฟล์ของฉันบอกว่า Sam ได้รับสืบทอดดาบเล่มนี้ต่อมาจากพ่อ
จะฝังมันเหรอ
ฉันจะเก็บมันไว้ในฐานะความทรงจำของ Sam
ไรเดนเรามีเวลาไม่มากแล้วเร่งมือเข้ารับทราบ